พล นิกร กิมหงวนฉบับโบกตีต้นฉบับนิยายโดยอาจารย์ปออินทรปาลิตเรียบเรียงดัดแปลงใหม่โดยมัทนาสำหรับสานิยายชุดพล นิกร กิมหงวนนี้ได้รับการประกาศเป็นสมบัติสาธารณะแล้วจึงสามารถนำมาดัดแปลงแบบนี้ได้แต่นิยายชุดโบกตียังได้รับการคุ้มครองทางด้านกฎหมายลิขสิทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นห้ามมิให้ใครทำซ้ำหรือลอกเลียนแบบนะครับ ด้วยความเคารพแด่นักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่สำหรับผมอาจารย์ปออินทรปาลิตจึงขอบังอาจสืบทอดตำนานครั้งนี้ครับ ตอนที่ 9 บริษัท 2 แกจะไปรู้อะไรตอนที่พวกเราเข้ามาทำงานในพระนครนี่พวกเราอดอยากมากมีคนใจดีเคยซื้อข้าวขาหมูร้านนี้พวกเรากินลูกกูก็ชอบมันมากกูต้องทำงานทั้งอาทิตย์ถึงซื้อได้จานหนึ่งซึ่งกูก็มากินทุกอาทิตย์ถึงแม้จะเป็นอาทิตย์ละจานก็เถอะแต่กูตกงานลูกก็ร้องกินกูเลยมาขอความเมตตาอาเฮียกลับไล่กูเหมือนหมา จนพวกกูถูกรถชนตาย ให้ตายเถอะนี่การยอมฟังอยู่ได้ไงตายมาเนี่ยตัวเองหาเงินได้ไม่มากอยากกินของแพง พอไม่ได้มาโทษคนที่เขาไม่ให้เนี่ยนะบาพูดจบก็เล็งปืนไปทันที อย่ายิงอย่าอัวยังไม่อยากตายบาบยิงปืนไปทันทีแต่ว่าอาเฮียหลบกระสุนได้และหยิบมีดบังตอหมูทั้งสองเล่มมาถือไว้มันถูกล้อมลงกับมือ อีกฝ่ายเข้ามาโจมตีทันทีบาบยิงสกัดแต่ว่าแม้จะโดนยิงจังๆเข้าที่ไหล่ อาเฮียร้องด้วยความเจ็บปวดแต่แกยังคงวิ่งเข้ามาบาบไปเล็งไปที่ขาทั้งสองข้างยิงเข้าที่ขาเต็มๆแต่อาเฮียลุกขึ้นมาได้อีกเขาใกล้เข้ามาแล้วและชนะเอาดาบซามูไรมาสกัดเอาไว้และเพอเทิมจะฟันที่หน้าทั้งสามแต่มีแขนงอกออกมาอีกสองข้าง มือก็เป็นมีดบังตออีกทำให้การโจมตียิ่งรุนแรงและชนะต้องรับมือจนมือไม้ยุ่งไปหมด บ้าหาจังหวะยิงได้แล้วคราวนี้เขาใส่พลังกระสุนลงไปในกระสุนด้วยเขายิงแขนของอีกฝ่ายขาดกระเด็นมีเสียงเด็กร้องดังขึ้นมาแกทำร้ายลูกฉันเสียงดังมาจากหน้าของผู้หญิงร่างของอาเฮียสั่นไปทั้งตัวหัวหมูโผล่มาจากกลางตัวของอาเฮียโดยหน้าของพ่อกับลูกอยู่ตรงตำแหน่งตาหน้าของแม่ อยู่ตรงตำแหน่งจมูกแขนทั้งสองรวมกันกลายเป็นแขนขนาดใหญ่สองข้าง และจับทุกอย่าง ใกล้ตัวเข้าปาก
พวกแกตายแน่
พูดจบมันก็พ่นก้อนเหล็กออกมาลูกหนึ่งออกมาจากปากทำให้บาฟและชนะหลบแทบไม่ทันก้อนกลมมีพลังทำลายสูงพอสมควรหลังจากที่ยิงไปแล้วมันต้องใช้สองมือเอาสิ่งของเข้าปากแล้วเคี้ยวและพ่นออกมาคราวนี้ราชนาไม่หลบเธอใช้ดาบฟันก้อนกลมเป็นชิ้นๆแต่มันยิงมาอีกบาฟเลย ยิงไปที่แขนข้างหนึ่งของมันแต่กล้ามเนื้อหนามากทำให้กระสุนเจาะไม่เข้าเขาต้องเรียกดาบตะขอออกมาวิ่งเข้าไป ก้อนกลมยิงถูกยิงมาไม่หยุดบาฟหลบได้และใช้ดาบตะขอ เกี่ยวแขนของมันกระชากอย่างแรงแขนเจ้าปีศาจขาดมันร้องลั่น แต่ก็มีแขนใหม่งอกขึ้นมาได้อีกบาฟหันไปทางราชนา ซึ่งเธอเข้าใจเป็นอย่างดีทั้งสองโจมตีพร้อมกันตัดแขนของเจ้าปีศาจคราวนี้มันต้องใช้เวลาสร้างแขนใหม่อีกนาน ฉันจะจัดการที่หน้าพ่อกับลูกเธอจัดการหน้าแม่ไปนะเอาให้พร้อมกันไปเลย บาฟวิ่งนำไปเขากระโดดข้ามหัวมันและใช้ดาบตะขอเกี่ยวหน้าของตัวพ่อกับลูกตรงตำแหน่งหมู ตรงตำแหน่งตาของหมูและชนะก็เข้าไปฟันซ้ำตรงจมูกเมื่อฟันโดนพร้อมกันเจ้าปีศาจเริ่มกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่ร่างกายกลับไม่ได้สลาย ไปบ้ามองไปที่หัวของไอเฮียแล้วถอนใจให้ตายเถอะ คิดว่าจัดการมาได้ไอเฮียจะรอดแต่มันหลอมรวมเป็นหนึ่งกับไอเฮียไปแล้ว และชนะดีนก็พูดว่า งั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะบ้าพยักหน้า เขาวิ่งไปกระโดดสูงเล็งเป้าหมายที่คอของไอเฮียแล้วเหวี่ยงดาบตะขอไปเกี่ยวคอของไอเฮียขาดกระเด็นเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นมาร่างของเจ้าปีศาจสลายไปเหลือแต่ผลไม้สีดำที่มีลูกตาตรงกลางเหมือนเคยบ้าหยิบมากินเหมือนเดิม และชนะมองร่างของปีศาจที่กำลังสลายไปน่าสงสารพวกเขานะแต่ฉันสงสารไอเฮียมากกว่านะบาพูดขึ้นมาและชนะ หันมามองเขาแล้วถามว่าทำไมล่ะแกน่ะแค่ทำมาหากินนะไม่ทำร้ายใครซะหน่อย พวกครอบครัวนี้ต่างหากที่ทำร้ายแกลองคิดดีๆสิ แค่แกไม่ให้ของกับคนที่ไม่มีเงินจ่ายแกทำอะไรผิดล่ะ ครอบครัวนี้ ก็รักลูกเป็นสิ่งดีนะแต่ควรให้ลูกรู้ฐานะของตัวเองว่าเป็นยังไงกันลูกน่ะยังเด็กก็จริงแต่ก็ไม่เด็กเกิน จะเข้าใจในบางเรื่องหรอกบราพูดเขากินผลไม้น่าจะหมดแล้วพูดต่อว่าแต่คนที่ไม่น่าอภัยจริงๆคือคนที่พยายามเอาไอ้ผลไม้บ้าๆนี่เข้ามาในโลกมนุษย์ต่างหาก หลังจากนั้นหน่วยเก็บกวาดก็ปิดเรื่องราวโดยอ้างว่าเป็นเหตุแก๊สระเบิดศพของไอเฮียไม่เหลือซาก3 วันต่อมาสมาคมพ่อค้าพลเนกเกงหวนเป็นสมาชิกของสมาคม ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อแนะนำสมาชิกใหม่เป็นเหล่าผู้บริหารหน้าใหม่จากเครือมังกรสามหัวได้แก่นายพีรวิทย์ พิริชยากรหรือพีเขาเป็นชายร่างสูงใหญ่หน้าตาคมคายนายกันตพงศ์ก้องภพหรือกัน ชายรูปร่างเล็กผมหยิกหน้าตาสดใส มีรอยยิ้มดูร่าเริง ต้าตรงมหาทรัพย์ เขาเป็นชายร่างสูงสวมแว่นตาสีกุหลาบกรอบเงินทั้งสามเพิ่งมาจากต่างประเทศและนักธุรกิจหน้า เป็นนักธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรงแต่สามเกลอของเรากลับไม่รู้สึกชอบขี้หน้าอย่างแรงสาเหตุเพราะพวกนี้เปิดกิจการแบบเดียวกับที่สามเกลอของเราเปิดแถมเปิดใกล้ๆกันอีก เหมือนจะท้าทายงานเปิดตัวตัวเองพวกนี้ก็จ่ายเงินเองทั้งหมดโอ้สวัสดีครับพวกคุณคงเป็นคุณพล นิกร กิมหงวนสินะครับตาตรงเข้ามาทักทายครับพวกเราเอง ที่พวกคุณเปิดกิจการข้างๆนั่นแหละกิมหงวนพูดขึ้นต้าตรงกับยิ้มแล้วพูดว่าก็ช่วยไม่ได้นี่ครับห้างของเสโดนถล่มยังซ่อมไม่เสร็จนี่ผมเป็นนักธุรกิจนะครับก็ต้องคว้าโอกาสเอาไว้ก่อน ยังไงซะไอ้ค่าขายสินค้าจากห้างเนี่ยก็แค่ค่าบุหรี่ผมเท่านั้นแหละ กิมหงวนได้ยินก็รู้เลยว่าอีกฝ่ายกำลังจะกวนประสาทตนแต่เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกิมหงวนอ๋อห้างนั่น นะครับถึงมันโดนถล่มผมก็จัดการไอ้คนที่มาถล่มได้แล้วอีกอย่างแค่ค่าซ่อมห้างเนี่ยขนหน้าแข้งผมไม่ร่วงหรอกค่าเหล้าผมยังแพงกว่าเลย ว่างๆก็ว่าจะทุบตึกเล่นแก้กุ้มเหมือนกัน เหมือนกันกิมหงวนพูดกลับพลเห็นท่าไม่ดีแล้ว เลยตัดบทว่า พวกเราขอตัวก่อนนะครับพอดีมีธุระนะครับ พลกับนิกรรีบพากิมหงวนออกไปจากงานทันทีทำไมแกไม่ให้การคุยกับมันต่อวะกิมหงวนพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจนักก็การรู้น่ะสิอีกเดี๋ยวแกก็จะฉีกแบงค์โชว์ไม่งั้นแกเกิดกดจะจัดร้องเป็นยิ้วขึ้นมาอีกล่ะจะทำยังไงอีกอย่างนะการตั้งใจมางานตามมารยาทพอนัดคุณแม่เอาไว้แล้วอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยวะ พลพูดขึ้นมาจริงๆไม่น่ารีบออกมาเลยอาหารน่ากินทั้งนั้นนิกรพูดขึ้นมาบ้างไม่ต้องไปกินของมันหรอกเดี๋ยวอ้วปิดเหลาเลี้ยงพวกลือเองกิมหงวนพูดนิกรเอานิ้วใส่ปากกัดแล้วพูดว่าอย่าหลอกหนูนะเฮียทั้งสามต่างหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ที่บ้านพัชราภรณ์พลนิกรกิมหงวนลงมาจากรถ โดยให้กิมหงวนนั่งรอที่ห้องรับแขกก่อน เพราะคุณหญิงวาดอยากคุยกับนิกรและพลเป็นการส่วนตัวที่แรกกิมหงวนทำท่าทางงอนแต่คุณหญิงวาดบอกว่ามันเป็นเรื่องภายในจริงๆจ้าพ่อหงวนอาขอคุยกับเจ้าสองคนนี้เธอ พ่อหงวนรออยู่ก่อนอยากได้อะไรเดี๋ยวให้นางม่อมจัดหาให้ก็แล้วกันพอกิมหงวนได้ยินว่าละม่อมสาวใช้รูปสวยของบ้านพัชราภรณ์จะเป็นคนดูแลเขากิมหงวนก็ทำท่าทางอายๆคุณหญิงวาดบอกว่าอย่าทำลุ่มล่ามนะพ่อหงวนไม่งั้นแม่จะแพ่นกระบาลให้ ที่ห้องสมุดคุณหญิงวาดพูดกับพลกนิกรว่าจำอาช่วงได้ไหม จำได้ครับคุณแม่ไม่ได้เจอท่านตั้งนานแล้วนี่พลพูดคุณหญิงวาดมีหน้าตาที่เศร้าสร้อยลงไปเป็นอย่างมาก ตอนนี้อาของเจ้าไปทำกิจการการค้าที่หัสสินบุรีโอ้อาช่วงทำไมไปไกลนักนะครับ มันไกลกว่าแม่ฮ่องสอนเลยอีกหน่อยก็คาบินเดียแล้วนิกรพูดขึ้นมา จังหวัดหัสสินบุรีนี้อาจารย์ปอท่านคิดขึ้นมาเองนะครับไม่ต้องหาที่ไปประเทศคาบินเดียก็ท่านคิดขึ้นมาเองเหมือนกัน หาดสินบุรีนี้จะปรากฏในสามเกลอตอนสามเกลอล่าสัตว์ ตะลุยเมืองลับแลและนางพญาเสน่หานะครับซึ่งเป็นต้นแบบของตอนนี้ ส่วนคาบินเดียนั้นจะปรากฏในสามเกลอตอนสี่วีรชนครับผม ทั้งหมดนี้ตีพิมพ์แล้วโดยแสงดาวนะครับ นิกรพูดขึ้นมาก็นั่นแหละตอนนี้อาช่วงของเราของเจ้า ป่วยหนัก เลยอยากพบพวกเจ้าเพื่อยกมรดกให้พลตกใจไม่น้อยนิกรเลยแย้งว่าเอ๊ะผมเกี่ยวด้วยเหรอครับตามหลักแล้วผมไม่ได้เป็นญาติโดยตรงกับอาช่วงนะครับ คุณหญิงว่านั้นเป็นลูกบุญธรรมของย่านิกร นิกรไม่ได้มีความเกี่ยวดองอะไรทางสายเลือดกันในช่วงเลย อาช่วงคิดว่าเจ้าเป็นหลานมาตลอดนั่นแหละพวกเจ้ารีบไปดูใจเขาเถอะ พลกับนิกรมองหน้ากันพลจึงพูดขึ้นมาว่าก็ดีนะไอ้กรถือโอกาส ไปเข้าป่าล่าสัตว์เล่นซะหน่อยก็ดีถือโอกาสพักผ่อนไปตัวด้วยเลย ชวนเจ้าหงวนไปด้วยดีกว่านิกรพูดพลกับนิกรเดินมาที่ห้องสมุด เห็นกิมหงวนนั่งสูบบุหรี่อยู่เพียงลำพังอ้าวแล้วละม่อมไปไหนซะล่ะ พลถามอ๋อพอดีการอยากกินน้ำอัดลมเย็นๆสักหน่อยเลยให้แม่ม่อมไปดูให้ กิมหงวนพูดไม่ทันไรแล้วม่อมก็ยกน้ำอัดลมมาให้กิมหงวนยักคิ้วให้เธอแล้วพูดว่า ขอบใจนะจ๊ะแม่ม่อมจ๋า แล้วม่อมยิ้มให้ก่อนจะเดินออกไป พอดีพวกกันกำลังจะไปหัสสินบุรีกัน ว่าจะเดินทางในอีก2 วันพลพูดขึ้นมากิมหงวนทำหน้าแปลกใจก่อนจะถามว่าจะไปทำไมที่นั่นมันไกลมากนะแถมโคตรกันดารเลย พอดีว่าอาของกันกำลังป่วยเลยอยากให้กันไปดูและจัดการเรื่องมรดกน่ะ แล้วก็พวกกันกะว่าจะไปเข้าป่าล่าสัตว์ซะหน่อยแกจะไปด้วยกันไหมล่ะ กิมหงวนนิ่งคิดเขากับพลนิกรใช้เวลาอยู่ร่วมกันทุกวันทำให้เขารู้สึกว่าขาดสองคนนี้ไม่ได้ซะแล้วเลยรีบพูดไปว่ากันไปด้วยค่าเดินทางค่าใช้จ่ายกันออกให้เอง พลเหมือนเพิ่งนึกบางอย่างออกชวนเจ้ากล้าไปด้วยกันไหมกันไม่ค่อยได้เจอมาเลยตั้งแต่ตกลงเป็นเพื่อนกันวันนั้น นั่นสิมีเจ้านี่ไปด้วยก็เหมือนมีกองทัพตามไปคุ้มกันนะว่าแต่ใครติดต่อมันได้บ้างเนี่ยตั้งแต่วันที่ไปช่วยพวกเราวันนั้น ก็ไม่เจอกันเลยกิมหงวนว่านิกรรีบตอบทันทีอ๋อการเจอมันเรื่อยๆนั่นแหละตอนมาหาคุณพ่อน่ะคุณพ่อท่านชอบนัดมันมากินข้าวบ่อยๆไอ้นี่กินเยอะนะนั่นกันไม่เคยชนะมันเลยเมื่อวันก่อนมันกินขนมจีนไป9 จานกันแทบอ้วกเลย แล้วไปแข่งกับมันทำไมกันเล่า ไม่เห็นมันเคยสนใจเลยแกรู้หรือว่าบ้านมันอยู่ไหนกิมหงวนพูดเลยหัวเราะรู้แต่กันว่าลองโทรไปหามันที่บ้านก่อนดีกว่านะบ้านกุหลาบสะพานควายเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาพอดีบาฟอยู่ใกล้ๆเขาเลย เดินไปรับสายเองสวัสดีครับบ้านกุหลาบครับผมบาฟรับสายอ้าวว่าไงลูกจำเสียงพ่อได้ไหมนิกรพูดแย่บาฟแอบขำเขาเลยบอกว่าจำได้มีอะไรเหรอกรแกว่างไหมล่ะ แกว่างไหมล่ะกันมีธุระ อยากจะคุยกับแกหน่อยเรื่องยาวเลยไม่อยากคุยกันทางโทรศัพท์มาที่บ้านพัชราภรณ์นะ